สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นและก็เทคนิคในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้มาทำเป็นกางเกงขาสั้น สไตล์ผู้หญิงกันนะคะ จะใส่ซิปด้านหลัง ขอบเอวในตัว ซึ่งใครที่ยังทำแพทเทิร์นกางเกงไม่ได้ กางเกงตัวนี้ทำได้แน่นอนเลยค่ะ ง่ายมาก ให้วัดรอบเอวให้พอดีนะคะ รอบสะโพกแล้วก็วัดความยาวประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบ เซนติเมตร คลิปนี้จะทำแค่แพทเทิร์นนะคะ คลิปต่อไปก็วิธีการวางแบบ แล้วก็วิธีเย็บนะคะ มาเริ่มสร้างแบบคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ จะสมมุติรอบเอวที่ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร สะโพก เก้าสิบสาม เซนติเมตร ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร จะทำแบบสไตล์ผู้หญิงนะคะ ไม่มีขอบเอว จะเป็นขอบเอวในตัวซิปด้านหลัง จากด้านบนให้วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นออกไปเลยค่ะ จากชิดริมกระดาษนะคะ ให้วัดเข้าไป สี่จุดห้า เซนติเมตร จะเป็นเป้ายื่นของชิ้นหน้า ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็วัดเป็นความยาวนะคะ จะกำหนดที่ สี่สิบ เซนติเมตร หรือว่าใครต้องการ สามสิบหก ก็ได้ค่ะ ให้สั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้นะคะ แล้วก็มาตีกรอบสะโพกกันนะคะ สะโพก เก้าสิบสาม เซนติเมตร แล้วค่อยบวกเผื่อหลวม สาม เซนติเมตร เท่ากับ เก้าสิบหก แล้วก็หารด้วย สี่ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร จากเส้นนี้นะคะ วัดเข้าไป ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ตีเป็นกรอบสะโพกก่อนค่ะ ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นกรอบแบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปก็มาหาเส้นเป้าลึก เป้าลึกหาได้จากรอบสะโพก เก้าสิบสาม หารด้วย สี่ เท่ากับ ยี่สิบสามจุดสองห้า แล้วก็ให้บวก สี่ เซนติเมตร ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า จากจุดนี้นะคะ ก็วัดลงมา เศษจะปัดทิ้งนะคะ จะใช้แค่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ตีเส้นเป็นเส้นเป้าลึกค่ะ จากเส้นเป้าลึกก็มาหาเส้นสะโพกให้วัดขึ้นมานะคะ หก เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเส้นเอว เส้นสะโพก เส้นเป้าลึก ความยาว จุดนี้ก็จะเป็น เป้ายื่น สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็วางไม้บรรทัดเป็น สี่สิบห้า องศานะคะ แบบนี้นะคะ ให้วัดออกมา สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นเป้ายื่นค่ะ ต่อไปก็มาหารอบเอวกันนะคะ รอบเอว เจ็ดสิบสอง หารด้วย สี่ เท่ากับ สิบแปด บวกเกล็ด สาม เซนติเมตร จะทำแค่เกล็ดเดียวนะคะ จากจุดนี้นะคะ ก็วัดออกไป ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร จะอยู่ในจุดนี้นะคะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่งค่ะ วัดออกด้านละ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เกล็ดยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นเป้าลึกถึงเส้นข้างตัวนะคะ ก็ให้แบ่งครึ่ง กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นลงมาที่ชายกางเกงค่ะ จะเป็นจุดแบ่งครึ่งค่ะ เส้นเอว ก็ให้โค้งเส้นสะโพกค่ะ โค้งมาที่จุดเส้นสะโพกค่ะ แล้วก็จากจุดกึ่งกลางนะคะ ก็ให้วัดออกไป สิบสาม เซนติเมตร หรือว่าใครจะใช้ที่ สิบสอง ครึ่งก็ได้ค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ สิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้ก็ ปิดเกล็ดนะคะ แล้วก็โค้งเส้นไหมให้สวยงาม จะได้แบบนี้นะคะ โค้งเส้นได้สวยงามค่ะ จุดกึ่งกลางหน้าวัดเข้าหนึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังก็มีเส้นเชื่อมอยู่แล้วนะคะ ด้านบนก็ ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ เส้นเป้าลึก ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ก็ตีเส้นยาวออกไปค่ะ เส้นสะโพกก็จะเชื่อมกับชิ้นหน้า ก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ความยาว สี่สิบเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมออกไปเลยค่ะ สะโพกของชิ้นหลังนะคะ จะบวกหนึ่ง รอบสะโพกชิ้นหลัง เก้าสิบสาม บวกสาม หารด้วยสี่ ได้เท่าไหร่ก็ให้บวกหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า จากจุดนี้ก็วัดออกไปเลยค่ะ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ
ในส่วนของเป้ายื่นชิ้นหลัง
ชิ้นหน้า สี่จุดห้า เซนติเมตร ชิ้นหลังก็จะอีกหนึ่งเท่านะคะ ก็จะเท่ากับ เก้า เซนติเมตร ตีเส้นลงมาเลยค่ะ ชิ้นหลังจะโค้งที่ สาม เซนติเมตรนะคะ วางไม้บรรทัดเป็น สี่สิบห้า องศา แล้วก็กำหนดจุดนะคะ สาม เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงครึ่งเซนติเมตร จากกึ่งกลางหลังให้วัดเข้ามานะคะ สี่ เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้น สอง เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก จุดนี้ก็โค้งนะคะ โค้งเป้ายื่นชิ้นหลัง แล้วก็จุดนี้ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ความยาวก็เพิ่มลงมานะคะ ศูนย์จุดห้า ก็ตีเส้นใหม่ค่ะ จากเส้นเป้ายื่นชิ้นหลัง ก็ให้แบ่งครึ่งที่เส้นข้างตัวนะคะ กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นขนานมาที่เส้นด้านล่าง แล้วก็จากจุดกึ่งกลางที่แบ่งครึ่งไว้นะคะ ให้วัดออกมา สิบสี่ เซนติเมตร ด้านนี้ก็ สิบสี่ เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพกค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นเอวก็เท่ากับชิ้นหน้า ก็ตีเส้นมา ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ก็จะเหลือนิดหนึ่ง แล้วก็โค้งนะคะนิดๆ ส่วนนี้ก็โค้งให้สวยงามค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งเกล็ด เกล็ดวัดออกด้านละ หนึ่งจุดห้า ชิ้นหลังจะทำเกล็ดยาว สิบสอง เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ ปิดเกล็ดนะคะ ก็จะเป็นกางเกงชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง คลิปต่อไปก็จะมาวางผ้าตัดกันนะคะ ก็เตรียมผ้าไว้สัก หกสิบ เซนติเมตร ใช้ผ้าหน้ากว้างนะคะ รายละเอียดของแพทเทิร์นกางเกงจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ